สวัสดีครับ พบกับวิโรจน์โมดิฟาย เช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 เมษายน 2567 นะครับผม อันนี้เราจะมาถ่ายทำที่สวนยางของผมครับ อันนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ จะมืดแล้วนะครับ นู่นครับดวงอาทิตย์ก็เริ่มหายดวงอาทิตย์หายไปแล้วนะครับ แต่ยังสว่างจ้าอยู่ครับเนี่ยครับ ตอนนี้เราจะพามาดูระบบไฮโวลต์นะครับ ที่ว่า เราใช้ไฟจากไอ้บางท่านเขาถามหานะครับว่า เขามีบอร์ดไฮโวลต์แต่ว่าเขาไม่มีเขาต้องการไฟระบบไฮโวลต์นะครับ โดยไม่ต้องไปผสมไฟให้ แต่ว่าผมจะทำโดยไม่ต้องไปผสมไฟอะไรมากมายนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมทดลองแล้วนะครับ ตัวนี้ ผมก็มีระบบไฮโวลต์อยู่ ตอนนี้เราก็ มาทำเป็นระบบไฮโวลต์โดยตอนนี้ผมสาธิตในการใช้จาก อินเวอร์เตอร์นะครับ ปกติจะเสียบจากไฟบ้านนะครับ ถ้าเป็นไฟบ้านมาเป็น DC อย่างนี้นะครับ เป็นไฮโวลต์ ประมาณ 300 กว่าโวลต์ครับตัวนี้ ซึ่งผมเอามาจากตัวไหน มันก็ มี มันจะมีบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมจะเอามาจากไหนนะครับ แต่บางท่านเนี่ยเขาจะ เอาจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ ก็จะแกะเอาในคาปา ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ให้มันดูดไฟจาก 12 โวลต์แล้วก็ขับเป็น 300 ถึง 400 โวลต์ครับ จากคาปาอินเวอร์เตอร์ แต่ถ้าทำอย่างนั้นเราก็ทำได้ครับ แต่ว่าเราไม่ทำครับ เพราะว่า อินเวอร์เตอร์เรายังใช้งานได้ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เรามันอยู่ประมาณ 4,000 วัตต์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราแกะมันก็เสียของใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเป็นไฮโวลต์เพื่อไปขับอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งนี่ก็มันก็เสียของสำหรับของเรานะครับ แต่เราอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เรามาใช้งานตัวนี้ครับ สายตัวนี้ขึ้นมานี่ครับ นู่นครับปลั๊กไฟยังเยอะครับ มีทั้งกล้องวงจรปิด แล้วก็กล้องอะแดปเตอร์ Wi-Fi แล้วก็เสียบ ไฟใน คอกไก่สองคอกนะครับ แล้วก็คอกหมูคอกวัว มาจากปลั๊กตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มันมืดเลยครับตัวนี้ ดูบรรยากาศครับ แต่ของเรานี้จะเสียบตัวนี้นะครับ เนี่ยที่เห็นปลั๊กดำๆครับ มานี่ครับ เราจะมาที่ switching ครับนี่ครับ switching ไฟเข้าจะเป็น AC ครับ200นี่ AC ประมาณนี้220 โวลต์ครับนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เราคือถือว่า 100% แล้วครับใกล้จะ 100% แล้วครับ แบตเตอรี่เราเป็นแบตใหญ่อยู่ครับตอนนี้ผมซื้อมา turn เอาแบตเก่าไป turn ที่ ไอ้เล็กๆนะครับ turn ลูกละ อันนี้เราเพิ่มตังค์ไป 1,500 ครับได้ตัวใหญ่มา ตัวนั้นก็เพิ่มตังค์ 1,200 มันก็เล็กกว่าตัวนี้นิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ นี่ตอนนี้เราเข้าเรื่องครับ อันนี้ไฟออกมา220โวลต์21โวลต์ประมาณนี้นะครับ เราก็ ดันไฟมาหา switching นี่ switching ตัวเดิมที่ผมรีวิวตอนไอ้ที่ว่าลงคลิปตัวที่ว่าไปขับอินเวอร์เตอร์12โวลต์ครับ แต่ตอนนี้ เราเอามาใช้กับระบบไฮโวลต์ ซึ่ง switching มันสามารถใช้ทั้งไฟบ้าน แล้วก็ไฟ DC ได้นะครับ DC High Volt DC ก็เป็น High Volt เนาะมันจะประมาณ300กว่าโวลต์ ที่เราเปิดไฟดูครับแกะดู ตอนนี้ไฟ DC มันจะอยู่ประมาณกี่โวลต์ไฟออกมาครับ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากหน่อยนะครับ นี่ครับ จิ้มเลยครับ นี่ไฟออกมาอยู่ตัวนี้อยู่ที่13โวลต์ครับ13โวลต์นี้แต่เราไม่เอาไปใช้งานครับ เพื่อไม่ให้ไอ้ MOSFET ทั้งสองตรงนี้มันทำงานเดี๋ยวมันร้อนครับเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อยอดอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาวัดไฟ AC อันนี้ AC ไฟเข้าครับ ไฟ AC ตอนนี้อยู่ที่นี่ครับขึ้นแล้วครับ นี่คือ AC เดี๋ยวสายมันบัง นี่ครับ AC 223 โวลต์ครับตอนนี้ ไฟจะนิ่งๆนะครับ แล้วเรามีสายออกมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ สายสองสายนี้จะเป็น ระบบไฮโวลต์ครับคือผมต่อจาก capa ของ switching นี่เราเปิดให้ดูครับ นี่ครับ capa switching ตัวนี้จะเป็น250โวลต์ switching นะครับไอตัว capa ตัวนี้อันนี้ก็250โวลต์ ตัวนี้ก็ใช้เป็นระบบ อนุกรมกัน2ตัว มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเกือบ400กว่าโวลต์ ตัวสองตัวนี้ผมก็จำเลยครับ เอาขานี้ แล้วก็พอตัวมาคู่ลบอันนี้จะจับ ขาคู่ลบอีกตัวนี้จะจับขาคู่บวก ตัวนี้ครับตอนนี้ไม่ร้อนครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นิ่งๆครับ นู่นครับ อยู่ที่ 12.3 เหมือนเดิม แล้วก็ยิงไปหาตัว ไฮโวลต์ครับผมไฮโวลต์เนี่ย ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกของผมครับ มันจะเป็นขั้วลบ ผมดึงสายไปครับนู่น แบตเตอรี่นี่กับแบตเตอรี่เก่าครับที่ผมเอาไป turn ก็เหลือตัวเดียวครับตัวนี้ นี่ครับสายวิ่งไปหาระบบไฮโวลต์ครับนู่น เข้ามานี้ครับ นี่ครับ แดงดำแดงดำตัวนี้จะเป็นขั้วบวกลบนะครับเข้าระบบไฮโวลต์ครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เขาต้องการไฟอยู่ที่300กว่าโวลต์ DC นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูครับว่าไฟออกมา300จริงไหม หรือ200กว่าโวลต์ เดี๋ยวจิ้มให้ดูครับ อิช เรามาทำตอนคืนเพราะว่าเราเพิ่งคิดค้นขึ้นมาเราคิดค้นนานแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายทำให้ดู นี่ครับอันนี้จะเป็น DC นะครับเราจิ้มให้ดูครับ ตัวนี้เราเข้า DC จะเป็น300กว่าโวลต์ครับวิ่งมานี่วิ่งมาหานี่คันอาตัวนี้ครับ นี่คันอาตัวนี้ครับ เราจิ้มให้ดูครับ คันอาวันนี้วิ่งมาหาตัวบอร์ดตัวนี้จะเป็นอันนี้ครับอันนี้จะเป็นขั้วลบ อันนี้จะเป็นขั้วบวก เราจิ้มอย่างนี้ครับ นี่ครับ300ไฟนิ่งๆครับ308 307ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นไฟจากคาปาของ switching นะครับ ถ้าว่าท่านใดมองหาไอ้ อะไรไอไฟไฮโวลต์เพื่อลงกับบอร์ด ไอไฮโวลต์ของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ครับ switching นะครับถูกก็นี่ครับไม่ต้องไปซื้อของแพงครับ เราเน้นของถูกครับ ตอนนี้อยู่ที่307โวลต์นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำงานครับ ตอนนี้ก็ไฟนี่ครับ ไฟตอนนี้อยู่ที่3 แอมป์เดี๋ยวปิดนี้ครับปิดไฟแฟลชก่อน นี่ครับตอนนี้อยู่ที่3 แอมป์อันนี้คือเปิดชาร์จ โทรศัพท์มือถืออยู่2เครื่องนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่ามันอยู่กี่โวลต์นี่ครับ อยู่200โวลต์ไฟนิ่งๆนะครับ200โวลต์ ให้เปิดพัดลมเดี๋ยวให้ เปิดพัดลมตัวนี้ครับเดี๋ยวเราเปิดพัดลมว่ามันอยู่ประมาณกี่แอมป์ กดแล้วครับพัดลมหมุนครับอันนี้คือไฟจากไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ โดยเราไม่ได้ ต่อเชื่อมจากตรงนู้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปุ๊บนี่มันขึ้นมาจาก3โวลต์เมื่อกี้ครับ ขึ้นอยู่12 13โวลต์เลย12 12 13แอมป์เลยนะครับนี่แอมป์เขาขึ้นกระจูเลยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือไฟไฮโวลต์ จากบอร์ดไอตัวนี้นะครับ เป็นเอาตัวนี้ไฟเจาะออกมาเป็น3เฟสครับนี่ เดี๋ยวให้ดูครับ มันจะมีไฟฉายที่นึง3เฟส AC แล้วก็หมุนไปที่ AC ครับปึ๊บนี่ แล้วก็จิ้มดูครับ ไฟจะดูดไหมต้องลุ้นครับ นี่ครับ AC แล้วจิ้มตัวไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็น3เฟส นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่219 โวลต์ครับ AC นี่คือไฟจาก ไอ้3เฟสตัวนี้ครับ ที่ผมจิ้มให้ดูนะครับ สีแดงนี้ผมเข้ากับขั้วไอ้ตัวแดง ตัวไอ้ตัวดำนี้ผมจะเข้ากับสีน้ำเงินครับนี่ มันก็อยู่ประมาณนี้ครับ200กว่าโวลต์เหมือนกัน อันนี้เป็นบอร์ดไฮโวลต์นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม ปั๊ม submerse ที่ว่าทั้งสายไฟบ้านก็เข้าได้ อันนี้ครับ มันจะมีตัวการกระชากนี่ครับนี่น่าจะเป็นการกระชากผมไม่แน่ใจนะครับ สำหรับท่านที่ใดที่มองหาไอตัว บอร์ด ไอตัวผสมไฟบ้านเอามาใช้กับ บอร์ดไฮโวลต์นะครับ นี่ครับ switching นี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันครับ ผมต่อจากคาปาตัวนี้ครับ300 โวลต์ครับ ไฟเสถียรครับ เพราะว่าตัวนี้มันแปลงไฟเป็น AC เป็น DC แล้ว เดี๋ยวเราแกะให้ดูครับว่า ข้างในเป็นยังไงที่ผมต่อไว้นะครับ ผมจำง่ายๆครับ ซึ่งผมไม่ได้ต่อเอาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มันจะแปลงไฟเป็น 12 โวลต์ 13 โวลต์ แต่ผม เอาแค่นี้ เพื่อไปใช้งาน กับไฮโวลต์ระบบไฮโวลต์ครับ ปิดพัดลม เดี๋ยวเราปิดพัดลมครับ ปิดพัดลมปุ๊บ นี่ปิดแล้วครับ เหลือ3 แอมป์เหมือนเดิม อันนี้คือเขาเสถียร เขาดึงไฟมาครับ เดี๋ยวผมจะคีบ โวลต์ไอตัว แอมป์ที่เขาใช้งานครับ แอมป์ต้องคีบตัวไหนผมก็ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นตัวนี้ นี่จิ้มเลยปุ๊บ นู่นครับ ขึ้นแล้วครับ 0.01 นี่จากไฟ AC นะครับ ผมคีบครับ แล้วเราลองคีบไฟจากไฟ DC บ้าง ไปกี่แอมป์ นี่ครับ นี่คือไฟ DC ผมคีบตรงขั้วบวกครับนี่ 0.07 แอมป์ประมาณนี้ครับ AC DC อ่ะไฟ DC ไฟมาประมาณนี้ นี่ครับ ข้อดีของที่เรา มี switching ราคาถูกครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวนี้ครับ
แอร์ไฟฟ้าแอร์แบบ
เดี๋ยวแกะตัวนี้ให้ดูว่าผมจำยังไงครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ เมื่อกี้แล้วครับตอนนี้เราจะถอดปลั๊กดูว่าไฟจะดับไหม เดี๋ยวบางท่านว่าผมแหกตาหรือเปล่า ดึงไฟอันนี้จะเป็นไฟ DC ที่เข้าไปนะครับ สำหรับไฮโวลต์ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กตัวนี้ดูนะครับนี่ถอดปลั๊กเลย ป้าบ ถอดปลั๊กแล้วครับ นู่นครับอันนู้นดับแล้วครับ นี่ดับแล้วครับขึ้นมานี่ดับแล้วนี่ปลั๊กอยู่นี่ครับ ปลั๊กอยู่นี้ตอนนี้ก็ดับ เดี๋ยวเสียบอีกทีนึง มันจะ spark หน่อย ปึ๊บ เสียบปลั๊กปึ๊บมันก็ทำงานครับนู่น แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไอ้อันนี้ผมถอดปลั๊กนะครับอันนี้ดับ ยังอยู่ในคาปากำลังดับครับกำลังดีลงแล้วนั่นครับ คือที่ผมเสียบ จากไฟจากไออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือว่า ให้เรารู้ว่าถ้าเราเสียบเหมือนเราเสียบไฟจาก ไอโซลาร์เซลล์ ขนานกันหรือว่าอนุกรมกันก็ว่าไปครับ ขนานมี6แผงผมก็ขนาน ผมต้องก็ทำ2 string 2 string คือจับอนุกรมทั้งหมด3แผง แล้วก็3แผงเป็น2ชุด มันก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ200กว่าโวลต์ ผมก็เอานี้เสียบเลยครับเนี่ยปลั๊กนี้เสียบไปเลยครับ เสียบปุ๊บแล้วทีนี้มันจะมาผ่านตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็เรียกอะไรเหมือนกับกริดกูอะไรนี่แหละที่ว่ามันแปลงไฟจาก AC เป็น DC ตัวนี้ มาเป็น DC ออกมานี้มาใช้งาน นี่เราถอดให้ดูครับว่า ไอ เดี๋ยวแบบผมหมุนน็อตไปหนึ่งครับ นี่ครับผมถอดน็อตมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผมถอดตัวนี้เอาแล้วคือสายพัดลมตัวนี้ครับ ถอดน็อตทุกตัวปุ๊บเราก็ดึงออกเลยครับ หาที่จับมั่นๆไว้แล้วก็ดึงออกมา ผมจับที่หม้อแปลงก็ได้ครับ นี่ครับแล้วก็หมุน นี่ครับ แค่นี้นะครับ นี่ครับดึงออกมาก่อนปุ๊บ เอาตัวนี้ออกไปก่อนครับนี่แล้วเราว่าเราหลอกตา เราไม่ชอบคนแบบนั้นครับนี่ครับ เป็นบอร์ดไฮโวลต์หาไฮโวลต์ไม่ยากครับนี่ ขาปลาช่วยได้ครับ เนี่ยเราก็พลิกออกมาดู เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวไฟช็อต นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับกลับมาแล้ว นี่ครับข้างล่างเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นขั้วลบ ตอนนี้มันมีคาปา2ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบ นี่ขั้วบวกทีนี้เขาจะอนุกรมกันครับนี่ คาปา เดี๋ยว ให้ดูครับ คาปาอันนี้จะเป็นขั้วลบ อันนี้ก็เป็นขั้วบวกอันนี้ก็เป็นขั้วลบขั้วลบของคาปาอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นขั้วบวก ทีนี้ก็จับเอามาอนุกรมกัน ให้มันเป็น300โวลต์ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ว่าจริงไหม โดยที่เราไม่ได้เสียบพัดลมนะครับเราเสียบปลั๊กเลย นี่ครับเสียบปลั๊กเลย นี่ครับ เสียบปุ๊บตัวนั้นก็ขึ้นครับ แดงๆครับขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ทำงานแล้วครับสีเขียวขึ้นแล้ว นี่คือบอร์ดไฮโวลต์ครับ ไฮโวลต์พื้นบ้านครับ เราเน้นราคาถูกแต่ว่าใช้งานจริงๆครับ ของราคา200-300กว่าบาทเรามาระบบเป็นระบบไฮโวลต์ เดี๋ยวเราจิ้มให้ดูว่า ถ้าว่าคาปา1ตัว มันอยู่กี่โวลต์ คาปา1ตัวครับ ในจิ้มยากเหลือเกินครับ นี่ครับคาปา1ตัวครับ อยู่ที่100กว่าโวลต์ครับ1ตัว1ตัว100กว่าโวลต์ครับ อีกตัวนี้ก็อยู่ประมาณ100กว่าโวลต์เหมือนกัน นี่ครับตัวนี้ แต่ตัวนี้มา40โวลต์ครับ ตัวนี้100กว่า นี่ครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูจิ้มยากเลยครับ จิ้มนี่เข้านี่เลยก็ได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่100กว่าโวลต์ประมาณนี้ครับนี่อันนี้คือ1ตัว ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ200กว่า อันนี้คือแปลงไฟเป็น DC เลยนะครับ ถ้าอนุกรมกัน ปุ๊บ309โวลต์ครับนี่คือ ไฟจากคาปาโดยตรง โดยเราไม่ได้ผ่านมอสเฟตอะไรทั้งสิ้นครับ นี่ครับบอร์ดเขาไฟ AC วิ่งเข้า มาเจอนี้ เดี๋ยวเราปิดก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ตัดปลั๊กก่อน ตัดปลั๊กปิดระบบก่อนครับเดี๋ยวไฟช็อต เพราะว่าไฟ DC ก็ช็อตเป็นเหมือนกันครับ เนี่ยไฟก็สว่าง เนี่ยครับคันนี้ ก็ใช้งานได้แล้วครับเป็นไฟไฮโวลต์ DC ตัวนี้ผมจะปรับเป็นที่220โวลต์ครับเพราะว่าผมใช้ไฟ220โวลต์ โอเคครับท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ ทักในแชทหรือว่าในไลน์ครับในไลน์ผมก็จะเป็นเบอร์โทรผมนะครับแล้วก็ เบอร์โทรผมก็เป็น0879300053ถ้าเป็นไลน์ก็0879300053แล้วก็9อีกตัวหนึ่ง เนี่ยคือ ID ไลน์นะครับ แต่แอดไลน์คุยกันได้ครับเพราะว่าเราสายแชร์ประสบการณ์ครับ ของการทำ ระบบพลังงานฟรีที่เราลงทุนไปแล้วนะครับ ลงทุนแล้วก็ราคาถูกนะครับของผม นี่ครับ ถ้าว่าหาบทหาไอตัวบทไอผสมไฟนี่ครับผสมไฟเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเนี้ย switching เขารับไฟทั้ง DC แล้วก็ AC ได้นะครับ โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟาย ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ